พี่น้องสุกแล้วเด้อจ้ายั่วๆเด้อจ้านี่ก็เอาหมูยอออกแต่หมอ ของไว้ก่อน อันนี้ของหวานอันนี้ของดาว
จำหน่ายข้าวหวาน
นี่ของดาวก็ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนนะจ๊ะมาพบมาพอกับสองสาวลาวมะนาวสมคือเก่านะจ๊ะพี่น้องว่ากับสีฟูๆแน่นะจ๊ะปั่นรถถีบมาจากตลาดไปซื้ออัน หมักสลี่หรือว่าหมักข้าวโพดเนาะพี่น้องสิมาเฮ็ดขนมที่แบบว่าแซ่บที่สุดในโลกแล้วก็บ่แซ่บบ่มีไผแซ่บเท่าเลยพี่น้องแซ่บกว่าหมู่ในโลกขนมมะนาวเฮ็ดขนมหวานข้าวโพดเป็นสิเป็นหนึ่งบ้านมะนาวเอิ้นว่าห่อกาบสลี่เนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยจ้า สูตรของมะนาวก็สิมี มักสลี่หาฟักเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นสลี่เหลืองเนาะแล้วก็ อ่าหมักอื้อหรือว่าฟักทองแล้วก็แป้งข้าวเหนียวน้ำตาล แล้วก็กะทิเนาะพี่น้องหางหัวเนาะไปเบิ่งนำกันเลยขั้นตอนเด้อจ้า เด้อพี่น้องปาดจ้า เอาแบบบ่ต้องคุ้งแกน
มันสิผสมแป้งเลยเด้อพี่น้อง เลยบักสลีข้าวโพดเพิ่นนั่น กระซ้ำเพิ่นสิน้อยโพดเลยพี่น้องเอ้ยเสื้อข่อยโลดจนเพิ่นก็ได้เปลี่ยนกระซ้ำ
มันเนาะ
เพิ่นเพิ่นมักบ่อยข่อยเถียงกับเพิ่นน่ะพี่น้องเวลาตายถ่ายคลิปน่ะ เพิ่นบ่เชื่อข่อยจุจะว่าเบิ่งอันอันน้ำมันที่น้ำกะทิในเครื่องปั่นก็ครึ่งนึงแล้ว
อ่า โอเคจ้า อย่าปากพี่น้องมันหลุด
เบิ่งเด้อจุจะถ้ารุ่นเด้อว่ามันสิเปลี่ยนกระซ้ำบ่ได้อ้าว อ้าวจุจะเอาเสื้อข่อยเอา
ข่อยสิบ่เปลี่ยนนะข่อยนะ
มันบ่ยอมเสียเปรียบแสดงว่ามันก็บ่เปลี่ยน จะถ้าเบิ่งเด้อ
บ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ
พวนน้ำน้ำตาลกับพ่อครึ่งครึ่งอันครึ่งกระซ้ำนะจุจะเออ
โอ้ยคนมันขาดหวานบ่ได้เนาะพี่น้อง
จักมีจักจอง
มีคนนะ
จิบหอยปล่อยจิบให้เลยจ้ะพี่น้องเอออาชีพยันแต่กับพ่อมีเนี่ยหอยปล่อยอยู่
อ่ะอันนี้นะคือหมักอื้อหรือว่าฟักทองปั่นใส่กับน้ำกะทิเนาะพี่น้อง
อืมบรรยากาศความเหลืองความมัน
ให้ สีสันมันสดใสสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
อืมของละ
โอเคจ้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สร้างคักๆกับคนได้ได้ที่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
ได้อีดอกพี่น้องเอ้ย
เออความซื่อๆเนาะพี่น้อง แต่แป้งอาจจะบ่แตกตอนเนาะพี่น้องเนาะคำว่าเปลี่ยนกระซ้ำจะเสือข่อยโลด
ข่อยสิพยายามบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้อง
บ่ยอมเสียเปรียบเด้พี่น้อง
อู้สีแบบอลังการงานสร้างแฮงเนาะ
อันนี้ก็คือห่อกาบบักสลีหรือว่า ขนม
พอดีงามเนาะพี่น้อง
ขนมบักสลีเด้อพี่น้อง
จักลืมหยังแหน่ เราก็ต้องใส่เกลือ
ที่จริงเอาต้องเอา บักพร้าวมาคนจะเลยเนาะพี่น้อง
ใส่เกลือนำ ใส่แป้งลงไปอีกน้ำเหลวโพด
ใส่จนกว่ามันสิแข็งเนาะค่ะแข็งแล้วแหละก็เอาหางมาใส่พอมันแข็งโพด
โอเค
เฮ็ดอันนี้ก็บ่แม่นอันนี้เด้อพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดของกินเนี่ยบ่มีสูตรตายโตแล้วค่ะบ่มีผิดบ่มีถูกเด้อค่ะ
สูตร สูตรเดาไปจนสุดทางพี่น้องเอ้ย
มันอยู่กับเฮาเนาะค่ะ สูตรอยู่กับเฮา
ใส่แป้งลงไปน้ำมันแล้วเพราะมันแข็งแล้วก็เอาน้ำมาเติมอีก
อันครูสอนเฮ็ดขนมทั้งหลายก็อย่ามาเพาะคลิปนี้เด้อค่ะ ขออภัยนำหลายๆ
สูตรแบบลับๆเด้อพี่น้องเด้อในโลกนี้บ่มีไผคือสูตรอันของมะนาวแหละพี่น้องเอ้ย
อย่าหลับไปเด้อพี่น้องพี่น้องอย่าหลับไปเฮ็ดเลยบัดนี้
รับคนเดียวแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพี่น้องอย่ารับไปนำกับพ่อ
คนแห้งๆเนี่ยตีก็เลยก็เลยนี่
อืมเนาะโอเค ได้แล้วพี่น้อง
โหนทางขอบนั่นเป็นก้อนอยู่อืมแป้ง
ได้แล้วใกล้สิบ่ได้กินแล้วพี่น้อง
อันนี้ตีนั่นน่ะ
ใส่แป้งอีกบ่จะว่า
น้ำตาลละลายนะแล้วมันก็จะเป็น
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
น้ำโจ
ตัดอันเตยหอมมาใส่น้ำใส่แป้งอีกน้อยนึงพี่น้องเอ้ยย่านเบิดทงอยู่เด้อ
พอแล้ว มันต้องอันขันน้ำเตยหอมลงไปนะพี่น้องแต่จริงบ่ใส่ก็ได้เพราะว่าหมักข้าวโพดมันหอมแล้ว
อืม
บ่ต้องอยากให้อิหยังหอมหลายอีกหรอก
เอามาใส่ตอนหนึ่งเอาก็พอ
หอมข้าวโพดแน่หอมมัน กะทิสดแน่
เมาบัดนี้ <laughs> หอมหลายแนวหลายเมาเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง อ่ามักเข้าตู้เย็นไว้แล้วเนาะแล้วก็ หมักพร้าวไปหาหมักพร้าวมาพี่น้องเอ้ยจากสวนหลังบ้าน อ่าหมักพร้าวก็จนล้นเส้นน้ำผากแดงจึงคืงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่หมักพร้าวหน่วยนึงขูดได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เทลงไปกะทิเฮาก็ใส่ หมักพร้าวอัน ขูดเฮาก็ใส่เนาะพี่น้องเพื่อความแซ่บ เพื่อความแซ่บ นี่เด้อจ้าคนลงไปเลยจ้าบ่แซ่บก็ บ่จักเนี่ยสิว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอัน เครื่องอันแน่นปานนี้ใส่เครื่องแบบแน่นๆจุกๆไปเลยพี่น้องเอ้ยก็สุดว่าสิแซ่บอยู่ในนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะมา พี่น้องบาดนี้ น้อง มะนาวนะเฮ็ดอันห่อกาบสลีเนาะพี่น้อง อันสาวน้อยนาเพิ่นก็เฮ็ดเมนูของเพิ่นสองเอื้อยน้องมื้อนี้มาเฮ็ดเมนูแข่งกันเนาะพี่น้องสองเอื้อยน้องมาเฮ็ดเมนูแข่งกันน้องก็เป็นคนเฮ็ดเมนูคาว เอื้อยเป็นคนเฮ็ดเมนูหวานเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันเพิ่นสิเฮ็ดหมูยอเนาะพี่น้องเพิ่นมัก เพิ่นมักเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเซตใบตองเนาะพี่น้องมะนาวก็เฮ็ดอันห่อกาบสลีมาเบิ่งนำกันเพื่อสิสละเลิศเนาะมาแข่งกันในรอบนี้พี่น้องเอ้ย
สนะเลิกจะมีนะ
<laughs> ไปไปน้องไป เลยเลยจ้ะ เรื่องโพได้จะได้หวานเยอะ หอมหอมหอมคือกันพี่น้องเอ้ย หอมเพิ่นหอมก็มะนาวหอมคือกัน เย้มาห่อขนมค่ะ ขนมสาลี ขนมสาลี ไปเอาเข้าไปหามะพร้าวมาได้ลูกหนึ่งไปตกใส่หน้าผากลูกหนึ่ง
ตก
มันตกมันเป็นมันหลวงมันตก ซื้อของให้หมดเป็นแบบนี้
มาถ่วงไปเด้อ สางผมสางเข็มผัดไปเดี๋ยวมาหยากน้ำขออีก
จิกไม่สีเหลือง
ยากไปกันนะ
ก็เป็นไงคะ
ของไปฝาก
อันนี้ของหวานอันนี้ของคาว
จำหน่ายข้าวหวาน
อันนี้ของกาบข้าวโพด ของกาบสาลี
แล้วก็มึงประหยัดเกินไปป่ะย้อยมึงอ่ะ
ไม่ใช
ใบตองมันไม่มี
่ พอห่อแบบนี้ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ห่อใบตองรองสองแผ่น กินไหม
คนทำขาวคนทำหวาน
กินไหม
อย่าถามโปรดอย่าถาม
จะกินทุกอย่าง
เกือบเหลือแต่ชื่อแล้ววันนี้
แบกไว้น้อยมึง
ไม่เป็นไรไม่ห่อให้มันเป็นตอน ใหญ่ห่อเล็กไม่ว่ากันนะคะถ้าเหลือก็จะเอาฟอยล์ห่อนะคะ
ใบตองมีพอ
เพราะว่า
คนมีอยู่สวนจากเก็บใบตองเก็บบอกใบตองไม่พอ
มันควรไม่ทำ
มันใบตองอันนี้ค่ะ มันไม่ใช่ใบตองห่อมันเป็นใบตองอันนี้มันไม่ใช่กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าหายาก
มันเป็นอย่างนี้หมดเลย มันเป็นหวีหมดแล้ว
ไม่ต้องมาไม่มีเหรอ
มันหายากค่ะ
มันเป็นหวีหมดแล้ว
ไปเอาขุดหนอนนึง
มันเป็นอะไรเฮ้ยคือถอยหลังหยอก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 อยู่นี่ถอยหลังสามเก้าเดินหน้าเก้าหนึ่งเนี่ยฮะ
คือไปหาไปหามาปลูกหนอนหนึ่งปะ
โอ้ยมันปูรู้ข้างหลังบาทมันท่านใหญ่
มาด้วยจ้า
โยนหนังหมูเศร้า
มาด้วยจ้า
อ่ะแตกอ่ะ อันนี้กะสีโล่ห่อก่อนแล้วค่ะทำให้หมดได้พ้นไปตอนแล้วค่ะสีเอาอ่ะ อันนั้นมาห่อ
ที่เมลอนเมลอนเมลอนเลย
หนูจะช่วยเหรอ
ตีเพิ่นน่ะแหละที่มาสวยมาเสวยอยู่
เจ้าขาเกือบเหลือแต่ชื่อ ถ้าใช้น้ำตาลอันนั้นจะหอมลืม น้ำตาลมะพร้าวลืมค่ะเอาน้ำตาลทรายใส่ลืมค่ะมีเยอะแยะน้ำตาล
เออมีเยอะแยะ
ลืมลืม ว้าย
ครั้งแรกนะคะพี่น้องที่จะห่อหมูยอเอาไปใช่ไหมคะ ว่ามันจะเป็นหมูยอหรือว่าเป็นหมูยอ เราก็จะเอานี่ลงแบบนี้เลยค่ะ ไปกับเบิ่งรอบเดียวเลยนะคะวิธีห่อก็เบิ่งรอบเดียว
อ๋อมันก็ต้องมัดอยู่
ตองมันก็ไม่ใหญ่นะคะเราก็จะห่อน้อยๆเอา
อ๋อต้องอย่างนี้พับแบบ บี้ไปทางถ้าเหมือนข้าวต้มมัดอ่ะมันอย่างนั้นไม่ไปแล้วมั้ง
นี่
หนู
ก็จะทำอย่างนี้นะคะ
หนู
ตองมันไม่ค่อยโอเค
หนูอย่ามาซ่อนะหนูนะ
หรือว่า อะไรไม่โอเค คนไม่โอเคหรือตองไม่โอเค
ทั้งคนทั้งใบตองเลยว่า
มีสองอย่าง
พร้อมขายนะคะไม่พร้อมทำ ตองมันอ่อนละตัวไว้
ถ้ามันแข็งก็แตกอีก
ใช้ตองอ่อนนี้
เด็กเข้ามาเถอะ
หนูเข้าไปเลยหนู
เดี๋ยวฝนจะจะมาร่วงใส่ไอ้นี่ครับมา
ไปเลยหนูไปเลยทำเสร็จแล้วจะให้กินไปรอข้างในเลย
อ่ะแม่เร็ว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 
มามามา แล้ว
ไม่ฟังไม่ให้กินนะ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
กุญแจรถอยู่ไหนวะ
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
กุญแจรถอยู่ไหนวะ
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเร็วเร็ว ต้องชี้บอกด้วยนะ
มา เอา
แม่ไปแล้ว
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ไปเถอะมีของกินอยู่ไปไหนก็ไป นะใช่ไหมหนูไปดูแม่
ไปรอกินของ
แม่รอไปเร็วๆไปหาแม่
มา เอามาเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไปเลย
นี่ไงพี่น้องยงคืออยู่เนาะ
จ้าคือจ้ะ
ครั้งแรกค่ะพี่น้องทำการห่อแหนมนะคะ
ตื่นเต้น
เต็มที่ค่ะว่าวัวฝนมาทำการย่างค่ะให้หมูสลัดก็พอ
จ้าแล้วแต่จ้า
อยู่เนี่ยที่ใหญ่ไปหมดนะคะถึงนี้แบ่งออกเลยค่ะ
อืม ละสุกี้พี่พี่พี่อยู่แบบนี้
ก็ตื่นเต้นได้มันก็ตื่นเต้นครั้งแรกในการห่อของคนค่ะก่อนก็เบิ่งนี่อยู่ของป่าเดี๋ยวปึ้งปึ้งออกเลย ก็ที่จ่ายห่อเลย
โอกาสจะดีมันจะดีเป็นนี่เนาะพี่น้อง มันจะดีเป็นอยู่ได้จากโอกาสนี่นะไม่ธรรมดาด้วยแต่เรื่อง
เดี๋ยวดอกเลยค่ะน้องน้องก็อยาก อยากจะร้องไห้
ข้ามไปตองอันนี้ข้ามอันนี้พ่อพ่อกะ สีใดอันเอาไปตองให้พี่น้องเออห่อแทนใบสลีก็ได้เพราะว่า
บอลเด้อแพ้ใหม่เด้อ จงไปตองเหือนอีกเยอะ ไม่อยากไปตองใช่นะ
ต้องเออน้องสิตีก็เอาไปตองพี่น้องเออ
ครั้งแรกของเราไม่เป็นไรนะคะสวยไม่สวยก็เราห่อกินนะคะไม่เป็นไรค่ะ
อืมอร่อยจ้ะ
เราเน้นความอร่อยไม่ได้เน้นหน้าตานะคะ
อร่อยก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อยเรื่องนึงนะคะ ไม่อร่อยอีกเรื่องนึงค่ะ โอ้แตกแตกแตก นะคะ
นี่สิอร่อยเนาะพี่น้อง
นี่ค่ะ เราก็จะพับตามความเข้าใจของเรานะคะไม่ต้องไป อ่าแบบว่าอุ้ยทำไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะไม่ต้องมาเว้านะคะ ว่าทำกิน
ที่เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เอง อ่าเจ้านายบอกว่าไม่หลอดไม่หลอดนี่ติดลิขสิทธิ์ป่ะนี่บอก
อื ม
เป็นมัดว่าไม่รู้คนละแบบนี้นะ
ว่าอย่าง
มีพี่น้องรถแห่
ยางกินผมนั่นแหละจะไปมัดให้ลูกแกใช่ไหม
เปล่า
ว่าจะไปมัดผมให้ลูกเขาลูกหาอะไรเล่น
เอามาเสียบเอาไว้เวลาที่จะใช้แม่
อืม พี่จีบก่อนพี่น้องเออแล้วมาต่อกันมา
มาเบิ่งตอนบัดแล้วด้วย
ห่อกาบสลีพร้อมหนึ่งแล้วเด้อจ้าเด้อหน้าตากะสิบ่งามดอกพี่น้องแต่ว่าความแซ่บนี่บ่มีไผเทียบเท่า
นี่ ยกอย่าง
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นหมูยอของอันน้อยนาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมูยอเด้อจ้าเด้อนี่ <laughs>
เนี่ย
ไปพร้อมหนึ่งพี่น้องเอ้ยของหวานกับของข้าวสิตีกันแล้วมื้อนี้จักไว้แล้วสิหัวแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> หมอนี่เป็นหมอหนึ่งหมูยอของสาวหน่อยนาเนาะพี่น้อง หมอนี่ก็เป็นหมอหนึ่งอันขนมสาลีหรือว่าห่อกาบสาลีของมะนาวนะพี่น้องมาแข่งกันบัดมันสุกอันใดสิเจ๋งกว่ากันนะพี่น้อง พี่น้องสุกแล้วเด้อจ้ายั่วๆเด้อจ้าเรืองามอองตองเป็นตาแสบนี่
เป็นบักซีรี
มีหมักมีหมักพร้าวนำเนาะพี่น้องใส่สลีแบบเน้นๆแล้วก็ใส่หมักพร้าวแบบ อู้ยทะลักทะลวงเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้งเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้ะ อืม มีเนื้อมะพร้าวอ่อน มีกะทิ มีน้ำตาล มีเนื้อข้าวโพดนำ เนื้อสาลี
ปาดกันเบิ่งว่า มันสิสุกบ่นะแล้วมันสิเป็นมันสิเป็นหมูยอบ่นะคะเอาสิปาดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
รสชาติสิเป็นแนวใดสิออกมาหน้าตาคือหมูยอบ่
อุ้ยสุกแล้วอุ้ย the best มากโยมคือดี
โอเค โอเคหน้าตาโอเค
ดีเลยเนาะโยมเนาะหอมเนาะโยม
โอเคหน้าตาโอเคอยู่นะจ๊ะพี่น้อง
หอมบ่โยม อ่าหอมเนาะโยมเนาะอืมดึงดมก่อน อืม
หน้าตาโอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ
หอมมากพี่น้อง อืมดึงดึงเลยนะเห็นบอกพี่น้องมันดึงเนี่ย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 มันดึงอืมทางขามันเย็นก่อนพี่น้องมันมีหนังหมูนำได้ไหมนะ
อืม อืม ใส่หนังหมูนำนะจ๊ะ
เดี๋ยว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 ใส่หนังหมูพอ เนี่ยเนี่ยอืมหนังหมูติดลงมาเลยพี่น้อง เนี่ยหนังหมูของแท้ของแท้แท้วะพี่น้องฮอนฮอนฮอนเห็นปะ
ชิมมึงดู
อืมหอมพริกไทยแห้งค่ะเพราะว่าหน่อยตามพริกไทยเม็ดใส่เลย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะเมนูยำจูพี่น้องกินเนาะ
ยำหมูยอ
เดี๋ยวยำหมูยอใส่กุ้งสดเนาะใส่น้ำปลาแดกนัวๆเลยเนาะ อืมครับ ครับครับแบบครับครั้งแรกผ่านเลย
อืมเฮ็ดขายบ่บัดนี้
ไม่แต่ อืม ไม่แต่เราต้องปรับ อ่าการห่อใหม่กับอัน
ปรับสูตร
เพิ่มอีหยังก็ได้ ต้องปั่นให้มันเนียนกว่านี้หน่อยนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าเครื่องปั่นว่ะเครื่องปั่นเนื้อหาบ่เห็นเนาะค่ะก็เลยเอาเครื่องปั่นหนักผลไม้ปั่นเขาจะเอาไป
โอเค
อืมแซ่บๆไปหน่อยแน่ ดึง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 นี่อืม กูด สำเร็จจ้า หมูยอเลย
หนึ่งอันนั้นนะพี่น้องหนึ่งห่อกาบแล้วก็มาเบิ่งหม้อหนึ่งหมูยอของซะหน่อยนานะพี่น้องเป็น
เอาสิมาหั่นเบิ่งเนาะค่ะเอาสิเหลือกหั่นตัวขี้ลายก่อนเนาะ
เมนูหวาน
อยากมันบ่สุกเนาะค่ะ
เมนูหวานกับเมนูคาวสิตีกันคุ้มตาเขียวได้พี่น้องมื้อนี้
ของไผเสีย the best เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ของไผสิเด็ดกว่ากันเนาะพี่น้องมาเบิ่ง
the best เลยค่ะอันนี้เอาไปหนึ่งต่อไปก็นะเพราะว่าเขาห่อพ่อยน้ำตัวของลานพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่เขาก็สิห่อพ่อยพอนี่พ่อยพ่อห่อพ่อย ว่าเอาดีทันกันนะคะห่อพ่อยกับแข้งแหละ
ไป อันนี้ก็เอาหมูยอออกแต่หม้อเนาะจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นห่อพ่อยก่อน
มีแบบ ใส่พลอยเนาะพี่น้องเพราะว่าใบตองบ่พอก็มาใส่พลอยนำ
ข้าวพ่อยกับโอเคกันนะคะว่า
นี่เนาะจ้ะเพราะว่าเราห่อใบตองทางในก่อนแล้วเราจั่งห่อพลอยนะพี่น้อง
แม่นค่ะเพราะว่าเป็นตรงมันท่วนสันหางมันสัน
อือเพราะว่าใบตองบ่พอแบบบ่พอหุ้ม
หางตองสันก็เลยเอ่อ เอาฟอยห่อหุ้มไว้เนาะ บสันหมูมันสิแปดออกนะคะ
โอเค
ไปสิถ่ายรูปไปพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ
พี่น้องกะสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ อ่าของไผเป็นตาน่ากินหรือว่าของไผเป็นตาแซ่บคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้ากราบสวัสดีและสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายเด้อจ้ะ